พี่ปาย พี่ปาย เป็นไงครับแม่หรือยังแม่อาบน้ำให้อ่ะอาบน้ำทำความสะอาดบ้านให้อ่ะครับแม่ก่อนครับแม่ก่อนเร็ว ครับก่อนอุ้ยแฉะก็ไม่อยากนั่งก็มันเปียกอยู่ไงหนูก็เข้าไปอยู่ในบ้านเล็กมันไปไป เร็วครับแม่ก่อนแม่อาบน้ำให้ทำยังไง เอาเร็ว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 ครับแม่ย่าง ครับโอ้เอาแล้วเต็มใจทำไหมดูตาสิน่ะดูสิ กินขนมหมดคนเดียวไปสี่ก้อนนั่นนะ ตายแล้ว ทำไมน้องพลอยน้องพลอยอยากอาบน้ำเหมือนพี่ปายไหม อืมอืม อืม พี่ปายอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับวันนี้แม่ทำความสะอาดกรงให้แล้วนะครับ ทำอาทิตย์ละครั้งพอเหนื่อย มีตัวเดียวนี้ก็เหนื่อย มีตัวเดียวนี้ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วนี่ น้องพลอยเป็นอะไรลูก อ่ะอ่ะอ่ะพี่ปายมาหอมน้องที่เร็วพี่ปาย พี่ปายมาหอมน้องพลอยก่อน จุ๊บกับน้องก่อนเร็วจุ๊บน้องก่อนเร็ว จุ๊บน้องก่อนแล้วพลอยพลอยไปจุ๊บพี่ปายก่อน พลอยจุ๊บพี่ปายก่อนเร็ว เนี่ย เอ้า วันนี้ทำไมไม่สนใจกันเลยอ่ะ เอาพลอย อ่าเออนั่นแหละไปอยู่ในบ้านก่อนไปลูกไปไม่ต้องออกมาจะออกมาทำไมล่ะไป มันแฉะไปลูกไปไป